หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ
สวัสดีแฟนช่องดูบอลกับแนท Home Channel นะฮะ กลับมาอยู่ด้วยกันกับ ELEVEN UNITED นะครับ ช่วงที่จะสรุปข่าว Manchester United เป็นประจำทุกวัน ให้แฟนช่องทุกท่านเข้าใจง่าย และก็ครบถ้วนทุกประเด็นให้ได้มากที่สุดนะฮะ เราก็จะเจอกันทุกวันนะครับ เวลาประมาณเกือบเที่ยง ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 11 โมงนะครับ ซึ่ง 11 โมงก็นำมาซึ่งชื่อช่วงว่า ELEVEN UNITED นั่นเองนะฮะ แน่นอนครับ เรามีหลายช่องทางนะครับสำหรับช่องดูบอลกับแนท Home Channel นะครับ ก็จะมีรายการ ELEVEN UNITED เจอกันประมาณ 11 โมงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีไลฟ์ในช่วงหัวค่ำนะฮะ แล้วก็ฝากช่องทางดูบอลกับแนท Away Channel นะครับ ช่องทีมเยือนนะครับ เราจะมีการเจาะประเด็นอย่างลึกนะครับให้กับทุกท่านได้ติดตามกันทุกวันนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งกับช่วงที่นี่แมนยูนะฮะ แล้วก็ฝากช่องทางนะครับช็อปของดูบอลกับแนทนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามจะเอาของลงเรื่อยๆนะครับกับ Red Store by ดูบอลกับแนทนะครับ ตอนนี้ก็มีเสื้อโปโลนะครับ หลากสีสันเลยนะครับ ลิขสิทธิ์แท้ก็ไปฝากติดตามกันได้นะครับ ที่ Red Store by ดูบอลกับแนทนะฮะ แน่นอนครับ ผมรบกวนนะครับ ถ้าชอบผลงานแล้วก็การนำเสนอแบบนี้นะครับ กด subscribe ให้นิดนึงนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งถ้ามีคลิปใหม่ ก็จะมีการแจ้งเตือนทันทีนะครับ และถ้าชอบผลงานของเรา ก็ฝากรบกวนกดแชร์คนละหนึ่งครั้งเพื่อแบ่งปันให้กับแฟนบอลท่านอื่นได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ บุนเดสลีกายังคงเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ทุกทีมก็เริ่มจะมีความฟิตที่เข้าที่แล้วนะฮะ แล้วก็โฟกัสที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ที่คู่ดึก ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเนี่ยนะฮะ ผมแวบไปดูคู่หัวค่ำก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าแฟนๆ ต่างประเทศของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ชื่นชอบดาวยิงของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคที่เป็นที่พูดถึงมากๆนะครับ ก็คือมาคัสตูราม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเลริยองตูรามนะครับ อดีตแบ็คขวาแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1998 ซึ่งมาคัสตูรามเนี่ยก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะครับ เพราะว่าฝีเท้าสุดยอดมาก แม้ว่าจะเล่นคนละตำแหน่งกับคุณพ่อก็ตามนะฮะ โดยตูรามนะครับทำไป 2 ประตูนะครับ จากลูกโหม่ง 1 ลูก แล้วก็ลูกยิงอีก 1 ลูก เป็นการหาตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ไหวพริบการจบสกอร์ที่ผมว่าก็ร้ายกาจไม่เบา แล้วก็จบได้คมด้วยทั้ง 2 ประตูนะฮะ มาคัสตูรามเนี่ยเป็นดาวยิงวัย 22 ปีนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นที่ความสูงนะฮะ สูงถึง 192 เซนติเมตรนะครับ และจุดเด่นของมาคัสตูรามที่ Transfer Market ได้รายงานข้อมูลเอาไว้เนี่ยก็คือเขาสามารถจะเล่นได้ทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งเล่นอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งริมเส้นทั้ง 2 ฝั่งด้วย ซึ่งหายากนะครับ ดาวยิงที่มีรูปร่างสูงใหญ่แบบนี้ และสามารถเล่นริมเส้นได้ด้วยนะฮะ มาคัสตูรามซีซั่นนี้เนี่ยนะครับเขาทำไป 14 ประตูรวมทุกรายการ แต่ถ้านับเฉพาะในบุนเดสลีกาเนี่ยเขาทำไป 10 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ใน 29 นัดนะครับ ซึ่งไม่เบาเลย คือยิงประตูเนี่ยปกติอยู่แล้ว แต่ว่าทำแอสซิสต์ได้ 8 ลูกเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าไปดู transfer value หรือว่า market value นะครับ การ คำนวณมูลค่าเบื้องต้นของมาคัส ซูรามในเวลานี้เนี่ย transfer market ก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 19 ล้านปอนด์ก็ถือว่าไม่แพงเลย คือถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหาศูนย์หน้าตัวเป้าที่อาจจะมาพัฒนาได้ยาวหรือว่าเป็น backup เนี่ยมาคัส ซูรามก็อาจจะเป็นคำตอบนั้นก็เป็นได้นะครับ ก็อายุยังน้อยฮะ แต่ปัญหาอย่างเดียวฮะ <laughs> ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมองว่าเป็นปัญหาเอเย่นของมาคัส ซูรามชื่อว่ามิโนไรโอล่าครับ ฉะนั้นเราไปคุยเรื่องข่าวต่อไปกันนะฮะ อีกข่าวหนึ่งแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างประเทศน่าจะมองว่าเป็นข่าวดีนะฮะ เรื่องนี้ Sky Sports สื่อ tier 4 ที่เป็น Sky ที่ไม่ได้ระบุผู้สื่อข่าวนะครับ ฉะนั้นจัดอยู่ใน tier 4 เนี่ย บอกว่าอินเตอร์มิลานต้องการที่จะยืดสัญญายืมตัวกับอเล็กซิส ซานเชสออกไป เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่านอกจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเตะประมาณที่ 19 ถึง 21 มิถุนายนแล้วเนี่ยนะฮะ ทางกัลโช่เซเรียอาก็จะเริ่มเตะอีกครั้งพร้อมกับพรีเมียร์ลีก ฉะนั้นหมายความว่าซีซั่นของเซเรียอาก็จะยืดไปถึงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเช่นเดียวกัน แต่ว่าสัญญายืมตัวของนักเตะเนี่ยก็จะหมดลงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้คือปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อินเตอร์ก็เลยมาเจรจาเพื่อจะขอยืดสัญญายืมตัว และใช้อเล็กซิสต่อไปจนจบ ซีซั่นจริงๆนะครับ ซึ่ง รายงานจากสกายก็ระบุอีกด้วยนะครับว่าอินเตอร์มิลานเองเนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยของอเล็กซิสเพียงแค่1/4 ก็คืออเล็กซิสเนี่ยรับเต็มๆกับยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 450,000 ปอนด์ แต่ว่ายูไนเต็ดก็อาจจะต้องรับผิดชอบ3/4 อินเตอร์รับผิดชอบประมาณแสนเดียวโดยประมาณนะครับ ฉะนั้นก็เป็นดีลยืมตัวที่เราปล่อยให้เขาไปใช้นะครับ แล้วก็จ่ายเงินให้เขาด้วยนะครับ เป็นดีลที่เอ็ดพลาดจริงๆนะ เป็นอดีตที่ก็ ยัง คือมันเป็นเรื่องที่พลาดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงแบบส่งผลต่อเราจนถึงในเวลานี้นะฮะ ก็ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลยูไนเต็ดหลายท่าน ผมไปอ่าน ทวิตของแฟนบอลเมืองนอกนะครับ เขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเอามาคืนก็ได้นะครับ เอาไปใช้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะ แต่อินเตอร์ก็คงรู้สึกแบบลำบากใจอ่ะกับการจ่ายค่าเหนื่อย เต็มๆของอเล็กซิสนะครับ ฉะนั้นนี่คือปัญหาที่สมมุติยืมจนจบ ซีซั่นของเซเรียอาไปแล้ว ก็ต้องมาคุยกันต่อว่าใครจะเอาอเล็กซิสไปใช้ต่อในกรณีที่โอเลกุนาโซชาไม่ใช้จริงๆ ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมจริงๆแล้วเนี่ย เราจะปล่อยอเล็กซิสไปต่อที่ไหนดีนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอินเตอร์ก็ต้องการที่จะใช้อเล็กซิสต่อไปนะครับ ซึ่งก็อย่างน้อยโอเคแหละ อีก2เดือนสุดท้ายเนี่ย มีคนช่วยจ่ายค่าใน1/4ก็ยังดีนะครับ นั่นคือข่าวของอเล็กซิส ซานเชสฮะ เรื่องของซาอูนิเกสก็เป็นประเด็นที่ฮือฮานะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ เจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ภาพที่เขียนว่า New Club นะฮะ หรือว่าสโมสรใหม่ แล้วก็ I will announce it 3 days นะครับ ก็หมายความว่าผมจะประกาศมันอีกใน 3 วัน เหมือนเป็นไวรัลไหมนะครับ คือดูเผินๆเนี่ย โอ้โห ผมจะย้ายทีมนะฮะ คุณจะได้รู้ว่าผมย้ายไปทีมไหนในอีก 3 วันข้างหน้า มันง่ายเกินไปไหมฮะ จริงๆ เรื่องนี้ผมเขียนในเพจดูบอลกับแนทไปแล้วแหละว่าผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ซื้อกับไอเดียที่ซาอูจะย้ายทีม แล้วก็อยู่ดีมาประกาศเองว่าผมจะย้ายไปทีมไหน คือสัญญาของซาอูอ่ะมันหมดปี 2026 นะครับ เหลือสัญญาตั้ง 6 ปี แล้วเขาเป็นนักเตะแบบ core players อะเป็นนักเตะตัวหลักของเดียโก้ซิโมเน่เลยฮะ ฉะนั้นเนี่ย คือจะหาทีมที่ไปซื้อซาอูในดีลแพงๆ ในเวลานี้มันก็ยากนะครับแมนซิตี้ยังถูกยูฟ่าจับตามองอยู่เลย ขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ย ก็ยังต้องประคองสมดุลด้านการเงินอาร์เซนอลสเปอร์ไม่น่าซื้อไหวอยู่แล้ว เชลซีเองก็เสี่ยหมีไม่ค่อยทุ่มซื้อดีลใหญ่มานานแล้วนะฮะนิวคาสเซิลโอเคว่าที่เศรษฐียังเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จแม้กระทั่งยูไนเต็ดเราเนี่ย จะไปเอาเจดอนซานโชนะครับซึ่งอาจจะได้นะครับในซัมเมอร์นี้ แต่ว่ากับดีลอื่นๆเนี่ยยูไนเต็ดจะเหลือเงินก้อนอีกสักเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ บาร์เซโลนามีหนี้รออยู่เต็มนะฮะเรอัลมาดริดยังแบกค่าเหนื่อยแกเรตเบลแล้วก็ฮาเมสโรดริเกสอยู่เลย 2 ทีมที่มีลุ้นน่ะผมว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแต่เปแอสเชก็เพิ่งปิดดีลมาโรอิคาร์ดี้ไป ก็อาจจะเหลือแค่ยูเวนตุสเพียงแค่ทีมเดียว คือตอนนี้ในตลาดอ่ะ ไม่มีใครพร้อมจะจ่ายเงินแพงๆเพื่อซาอูนิเกสนะฮะ ฉะนั้นมามองดูข้อเท็จจริงอ่ะ กับการที่ซาอูอยู่ดีก็มาประกาศย้ายทีมตอนนี้ แล้วลาลิก้าจะกลับมาเตะ 11 มิถุนาแอตเลติโกมาดริดต้องลงสนามต่อเนื่องฟาดฟัน แล้วก็เพิ่งเอาชนะลิเวอร์พูลเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกไป มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ซาอูนักเตะสำคัญของทีมจะประกาศว่าเขาจะย้ายทีม คือประกาศแบบนี้เนี่ย และถ้ามันเป็นการย้ายทีมจริงๆเนี่ย ผมว่าห้องแต่งตัวของแอตเลติน่าจะแบบรวนแน่ๆ แล้วเดียโก้ซิโมเน่คงจะแบบเม้งแตกใส่ซาอูแน่ๆนะครับ ฉะนั้นถ้ามองภาพแห่งความจริงเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันยากที่ซาอูจะย้ายทีมหรือหาทีมใหม่ได้ในเวลานี้ ฉะนั้นการอยู่ดีมาแบบ มาโพสต์แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไวรัลนะครับ ทุกท่านจำได้ไหมซลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะ เมื่อประมาณสัก ปีที่แล้วนะผมไม่แน่ใจสลาตันเนี่ยเคยโพสต์ประมาณว่าเฮ้ยผมจะบอกนะว่าผมไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ไปเซ็นกับ เขาเรียกว่าไงเป็นเว็บไซต์ด้านการเดิมพันเว็บไซต์หนึ่งก็คือเป็นสปอนเซอร์กันว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะนั่นคือ สลาตันนะครับที่ประกาศเหมือนจะหาทีมใหม่แต่สุดท้ายเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายคนก็มองว่าผมเองก็มองอย่างนั้นด้วยนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นไวรัลออกมานะฮะหรือไม่ก็มีหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นสโมสร e-sports ก็เป็นได้ก็อยู่ที่การคาดเดาแต่ว่าก็มีแฟนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเฮ้ยซาอูจะย้ายทีมเฮ้ยมีโอกาสจะเป็นแมนยูไหมเพราะว่า ก็มี หลักฐานว่าซาอูมากดไลค์ เขาเรียกว่าไง IG นะครับอย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกดไลค์แรชฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ย นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าการที่นักเตะคนหนึ่งไปกดไลค์สโมสรในสโมสรหนึ่งนักเตะกับอีกสโมสรหนึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาคือเขาก็มีสิทธิ์จะติดตามทีมโน้นทีมนี้ไปอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นในมุมผมเนี่ยผมอาจจะผิดก็ได้นะครับผมย้ำว่านี่คือการคาดเดาแต่ผมเชื่อว่ามันไม่น่าใช่ การประกาศย้ายทีมเพราะว่าการประกาศย้ายทีมมันไม่น่าง่ายขนาดนี้แล้วถ้าซาอูจะย้ายทีมเนี่ยโหผู้สื่อข่าวไม่เล่นข่าวซาอูเลยคือเล่นก็เล่นน้อยมากผมว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นักเตะอย่างซาอูย้ายทีมมันต้องเป็นข่าวใหญ่ฮะแล้วไม่มีใครเล่นเลยผมว่ามันแปลกสุดท้ายผมเดาอีกครั้งนะครับมันก็คงน่าจะเป็นโฆษณานั่นแหละหรืออาจจะเป็นสโมสร e-sport จริงๆก็รอตามข่าวกันแล้วกันฮะเจดอนซานโชลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกนับตั้งแต่บุนเดสลีกากลับมาลงเตะกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า3เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเจดอนซานโชลงสนามเป็นเพียงแค่ตัวสำรองให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เท่านั้นเองนะฮะเกมนี้หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเฮ้ยถ้าสำรองอย่างเงี้ยมันแหม่งๆแล้วนะเขาจะรอย้ายทีมหรือเปล่านะครับแต่ว่าสุดท้ายลูเซนฟาฟก็ส่งเจดอนซานโชลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็ทำแฮตทริกได้เลยนะฮะ คือหลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยเอลิง บราฮาแลนด์เจ็บซานโชได้โอกาสลงสนามผมว่าก็ส่วนหนึ่งแต่ผมก็เชื่อว่าลูเซนฟาฟเองก็จำเป็นจะต้องใช้ซานโชอยู่แล้วเนื่องด้วยซานโชเองก็เป็นนักเตะคนสำคัญในเกมรุกของดอร์ทมุนด์อยู่นะฮะคือแรกๆอ่ะผมเองก็ดูเกมนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องบรรยายที่ FM 99 ผมก็เห็นว่าซานโชเองอ่ะยังปรับจังหวะกับเกมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับหลายๆครั้งจับบอลพลาดหลายๆครั้งก็ยังดูขาดๆเกินๆอยู่แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็อยู่ที่ประตูแรกของเขานับตั้งแต่บุนเดสลีกากลับมาเตะก็คือลูกที่2ที่ยิงใส่แพเดบอลนะครับที่เขาไป tap in ง่ายๆนะครับผมต้องชมว่าเกมนี้เจดอนซานโชหาพื้นที่เก่งแล้วก็รู้ว่าจะรับบอลจากเพื่อนตรงไหนนะครับอย่างลูกที่3ที่ดอร์ทมุนด์ยิงได้เนี่ยนะครับอยู่ดีๆคือเขาเป็นตัวริมเส้นขวานะแต่ว่าค่อยๆนะครับขยับเข้ามาในแล้วก็เหมือนกับ พยายามอยู่ในจุดที่เพื่อนจะส่งบอลไปให้ง่ายที่สุดแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปประตูพาเดบอลพยายามจะเซฟแต่ก็เซฟไม่อยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลูกที่4ก็เป็นจังหวะโต้กลับแล้วก็นำมาซึ่งแฮตทริกซึ่งก็ จบสกอร์ได้เฉียบคมแล้วก็เยือกเย็นมากนะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละคือทีมนำห่างแล้วนะครับ มันก็ไม่มีความกดดันอะไรซานโชก็สามารถทำได้แบบสบายๆนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี คือไม่มีประตูที่สวยๆแบบอลังการนะ แต่ว่าการที่ซานโชทำประตูได้ผมว่ามันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยซานโช เล่นเป็นสำรอง 3 นัดเขารอย้ายทีมหรือเปล่า ในมุมผมเองผมคิดว่านักเตะย่อมต้องถือซึ่งความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่านักเตะคนที่แบบโอ้รอย้ายทีมก็เล่นไปวันๆไม่ทุ่มเทไม่รักษาหุ่นปล่อยทุกอย่างเทหมด เพื่อรอย้ายทีมผมว่ามันไม่ใช่มืออาชีพ เพราะว่าขณะที่ คุณต้องเล่นในเกมที่เหลือเนี่ยสโมสรที่สนใจคุณเนี่ยเขาก็ต้องดูฟอร์มของคุณ แล้วก็ดูว่าคุณเล่นเต็มที่แค่ไหนมีความเป็นมืออาชีพแค่ไหน ยิ่งยูไนเต็ดต้องการนักเตะที่ hard working หรือว่าทำงานหนักอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าซานโชเองก็ต้องทำงานหนักกับดอร์ทมุนด์ตอนนี้ เพื่อที่จะทำให้ทีมที่สนใจเขาเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นมืออาชีพนะเขายังแกร่งเขายังฟิตเขายังทุ่มเทนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูในเกมต่อๆไปว่าซานโชจะสามารถรักษามาตรฐานไว้ได้หรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องยินดีด้วยกับแฮตทริกแรกนะครับใน career ของเจดอนซานโชนะครับก็ ทำได้ดีมากนะครับสำหรับเจดอนในเกมนี้นะครับ ช่วงท้ายนะครับ ถ้าทุกท่านมีคอมเมนต์อยากจะบอกอะไรกับซานโชหรือว่าอยากได้ไหมมาคัสซูรามนะครับยังไงลองส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เฮ้ยแล้วก็เรื่องซาอูด้วยนะครับ คิดว่ามันเป็นไวรัลไหมหรือว่าคิดว่าซาอูจะย้ายทีมจริงๆ ลองส่งมาเรื่องซาอูนะครับผมอยากอ่านเหมือนกันเรื่องซานโชเรื่องตูรามแล้วก็อย่าลืมเรื่องซาอูนะฮะลองส่งมาท่านอยากคุยเรื่องไหนท่านส่งมาได้เลยนะครับช่วงท้ายผมฝากเอาไว้นะครับดูบอลกับแนท Home Channel นะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้นิดนึงนะฮะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะแจ้งเตือนเลยแล้วถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับดูบอลกับแนท Away Channel ช่องทีมเยือนนะครับไปติดตามกันช่องสีน้ำเงินเนาะมีที่นี่แมนยูตอนทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับดูบอลกับแนท ช็อปนะครับในชื่อของ Resto by ดูบอลกับแนทนะครับสามารถที่จะ กดเข้าไปชมร้านกันได้อยู่ทาง Facebook นะ Resto by ดูบอลกับแนทนะฮะลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝาก subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อรับชมคลิปจากทางช่องและได้รับการแจ้งเตือนใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์ขอบคุณครับหากท่านมีปีศาจแดงในหัวใจท่านคือครอบครัวของเราดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง